สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้าพี่น้องจ้า ป๊าด ถาดนี้พี่น้องอลังการแฮงพี่น้องคะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องหอยนางรมแหมหมู่เจ้าค่ะ อวบแฮงเด้อหมู่เจ้าเอ้ย พี่แหม หอยนางรมตัวอวบมากๆเลย อวบแฮงพี่น้อง <laughs> แต่ว่าโตบ่ใหญ่เท่ารอบก่อน แต่ว่าโตอวบดีนะ แล้วก็มีพี่น้องนี่ ท้องแซลมอนทอดกรอบ มีปลาหมึกกระดอง มีแซลมอน แซลมอนเส้นนะพี่น้อง แซลมอนเส้น เฮ็ดมาเส้นยาวๆเลยเด้ เบิ่ง พี่น้องเจ้า อันนี้คือท้อง ส่วนท้องนะคะพี่น้องคะ นี่ ส่วนท้องเฮ็ดเป็นเส้นมาจั่งซี้เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกุ้งค่ะพี่น้อง อันนี้กุ้งลายเสือ ป๊าด พุ้นละเนาะ คือคักแท้พี่น้องมื้อนี้ แล้วก็มีกุ้งสด อลังการแฮง ตำบักหุ่งได้บัดนี้พี่น้อง ตำบักหุ่งถาดบักใหญ่ จักสิกินเบิดบ่เด้อหมู่เจ้าเด้อ จัดเต็มแฮงมื้อนี้หั้นนะเบิ่ง ใส่ขนมจีนมา ขนมจีน ขออนุญาตซาวก่อนนะคะ เส้นขนมจีนเบิ่ง สีแหม เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง เส้นขนมเส้นซาวมันขึ้นมาก่อน เบิ่งเส้นเหนียวดีบ่ สำหรับพี่น้องเนาะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกมื้อนี้นะ มาค่ะมา เอาเลย ก็อันฟันฝ่า เบิ่งพี่น้อง อันฟันฝ่าหลายหลาย เอาขึ้นมาบ่ได้เนี่ย หลายแฮง เต็มถาดอาญะพี่น้องมา กินเลย กินเลย เส้นกะยาวปาติโทพี่น้องเอ้ย แซ่บ พี่น้อง โตไฟ โรยสะตอมา สดใส่กับน้ำปลาแดกสะตอใส่ กินถาดใหญ่ๆ จั่งซี้พี่น้อง <laughs> มื้อคืนนี่ก็ได้จัดไปแล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อคืนนี่กินอามารีไฟเบอร์มาแล้วตื่นเช้ามา มื้อนี้ก็เลยได้มากินมื้อใหญ่แบบนี้ หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ กินก่อนนอนวันละหนึ่งซองนะคะ รสชาติออกเป็นรสเปรี้ยวนะคะ ได้กลิ่นแอปเปิลเขียวกับกีวีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ พี่น้อง ผู้ใดผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง มักสิวขึ้นแบบจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าของ Wern ตอนนี้บ่ค่อยมีสิวเลย แต่ Wern กินตัวนี้มาเพราะว่าลำไส้สะอาดนะคะ พี่น้องคะ ตื่นเช้ามาขับถ่ายแบบไม่ปวดบิดนะคะ ไม่ปวดบิด บ่ปวดบิด บ่เจ็บท้องเลยนะคะ กินแค่วันละหนึ่งซองก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาขับถ่ายดีมากๆ ซองจะเป็นแบบนี้นะคะ ผู้ใดที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้ดีมากๆเลย เพราะว่าคุมหิวได้นานมากเลยนะคะ ไม่ออกกำลังกายนะ อันนี้จะช่วยคุมหิวนะ ใครกินเข้าไปแล้วคุมหิวได้ดีมากๆ ผู้ใดที่มีหน้าท้องบ่แหวบจักเทื่อนะพี่น้อง ท้องป่องอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ่ายออกก็คล้ายๆถ่ายบ่หมดนะคะ ใครที่กินแบบอย่างเงี้ย กินมื้อใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็กินหมูกระทะ กินเนื้อหลายๆ กินข้าวหลาย กินขนมเส้นหลาย หรือว่ากินเป็นคนกินหลายเนี่ยพี่น้อง กินหนัก จัดหนักจัดเต็มตลอดเวลาเนี่ยพี่น้อง สายปาร์ตี้อาหารแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะ ใครที่ไม่กินผักผลไม้นะคะ มีกลิ่นปากกลิ่นตัวนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ กินก่อนนอน ส่วนผสมนะคะพี่น้อง ส่วนประกอบ ส่วนผสมพะนะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล แต่ว่าเป็นผักผลไม้นะคะ มีบรอกโคลี แอปเปิลเขียว กีวี แล้วก็อัลฟัลฟ่า ผักขม แล้วก็อะไรอีก อันมะขามป้อมพี่น้อง สมุนไพรก็มีนะคะ มะขามป้อม แล้วก็สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ นี่หน้าตาเป็นจั่งซี้เนาะ เพราะเพิ่นถามว่าเอามาให้เบิ่งอีกแนวสั่น กล่องเป็นจั่งใด กล่องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ซองข้างในจะเป็นแบบนี้ มันก็กินมาได้สักระยะหนึ่งเลยนะพี่น้อง เพราะช่วงนี้มีเวลาออกกำลังกายนะคะ มื้อเช้าขาก็กินตัวนี้ไปนะ สละ เดี๋ยว Wern จะขึ้นเพจให้นะคะ หน้าเพจ เพจที่สามารถสั่งซื้อได้เนาะ เป็นเพจอามารีไทยแลนด์นะคะ อันนี้ชื่อผลิตภัณฑ์คืออามารีไฟเบอร์ แต่ว่าเพจที่สามารถสั่งซื้อได้คืออามารีไทยแลนด์ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าเพจขึ้นให้นะคะพี่น้องคะ แล้วจะปักลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปนะคะ ลิงก์การสั่งซื้อนะคะพี่น้องคะ นั่นแหละจะปักไว้ตรงนั้นใต้คลิปกับใต้คอมเมนต์นะคะ ผู้ใดอยากสนใจอยากสั่งไปลองหรือว่าอะไรยังไงก็ไปสอบถามได้ที่ลิงก์ที่ Wern ปักให้ได้เลยนะคะ หรือว่าเซิร์ชเข้าไปที่อามารีไทยแลนด์ได้เลยนะคะ เซิร์ชเบิ่งนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์มีหลายตัวมาก Wern ก็กินของเขาหลายตัวอยู่นะพี่น้อง สละแต่ว่าตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามมาหลายนะ Wern ก็เลยเอามาให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวพี่น้องมากินต่อนะคะ มื้อเจ้าค่ะ มากินต่อค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า เพิ่นว่าอย่าเว้าดูหลาย ว่าซั่นว่า ขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ แนวดีๆมาบอกต่อกัน ป๊าด พี่น้องเบิ่งตัวนี้อวบแฮงนะมื้อเจ้าค่ะ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้แหม คืออ่อนซ้อนแต่หอยนางรมนี่นี่มื้อเจ้า ใส่สะตอเข้าไป ซดเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง สองแพ็ค กุ้งพี่น้อง มันเป็นคนกินหลายพี่น้อง มันก็เลยมักสรรหาพวกจั่งซี้มากิน พวกอาหารเสริมแบบ อันนี้มันลูกสามแล้วนะมื้อเจ้า ลูกสามแล้วนะคะเนี่ย เน้นหอยนางรมพี่น้องเนาะ มัก เต็มช้อนอยู่ ตื่นหมด งามแฮง ข้าวคังทำอะไรครับ กุ้งอันนี้ที่จริงไอ้แมวก็กินด้วยพี่น้อง แต่ว่าลาวไปฉีดวัคซีนมา ลาวบ่ทันได้กล้ากินของทะเล หลายพี่น้อง หลาย สีบักหุ่ง บักหุ่งเหิ่มค่ะ โอ้ หลายแนวแฮงพี่น้องเอ้ย จักสิกินหยังก่อน แซ่บ เผ็ดขนาดเนาะพี่น้อง มันกุ้ง ของพวกนี้ Wern ซื้อมาตุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาตุนไว้ในตู้ฟรีซนะคะพี่น้อง บ่ได้ค่อยได้ออกไป ก็คือของพวกนี้มันเคยกินผ่านมาแล้ว กินสดผ่านมาแล้วจั่งซี้นะ ก็คือว่าปลอดเชื้อ เพราะเพิ่นถามมันว่า กินดิบๆ บ่ย้านติว่าซั่น <laughs> นั่นนะ ซื้อมาตุนไว้ค่ะ พี่น้อง อันนี้คืออามารีไฟเบอร์นะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นถามมันว่าเอามาให้ดูหน่อยกล่องเป็นยังไงว่าซั่น เนี่ยค่ะ หนึ่งกล่องมีเจ็ดซอง สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจอามารีไทยแลนด์นะคะ อามารีนะคะพี่น้องค่ะ ชื่อว่าอามารี ชื่อเดียวกันกับอันนี้ล่ะ อามารีไฟเบอร์ แต่ว่าเพจที่สั่งซื้อคืออามารีไทยแลนด์นะคะ หมู่เจ้าค่ะ ผู้ใดสนใจสั่งซื้อให้สอบถามที่เพจนั้นได้เลย เดี๋ยวมันจะขึ้นลิงก์ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ อันนี้กินก่อนนอน ขับถ่ายดีมากๆ เลย ตื่นเช้ามาถ่ายออกเมิดไส้เมิดพุงนะคะพี่น้องคะ ไม่มีปวดบิด ไม่มีเจ็บท้องนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศ มีผักผลไม้ แล้วก็สมุนไพรด้วยนะคะพี่น้องคะ สละค่ะ สิไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนทุกๆ ช่องทางนะคะพี่น้องคะ สละค่ะ อันนี้คือกล่องนะคะ กล่องอามารีนะคะ สิไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณค่ะ